Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ในรายการ Mellow Art and Culture นะครับอยู่กับผมตั๊กวสุวริยางกูล Mellow Art and Culture จะคอยนำเรื่องราวในทุกๆแง่มุมเกี่ยวกับศิลปะเอามาฝากคุณผู้ฟังกัน Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับคุณผู้ฟังครับในชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรที่เราอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำหรือทำไม่สำเร็จบ้างไหมครับอย่างเช่นอยากจะไปกินอาหารร้านนั้นจังเลยหรืออยากจะเริ่มต้นงานใหม่สักที อยากจะบอกรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าอยากจะออกเดินทางเพื่อท่องเที่ยวไปรอบโลกแต่ก็ยังไม่เคยที่จะได้เริ่มต้นความฝันนั้นสักทีนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนมีความอยากหรือว่ามีความฝันอยู่ แต่ความอยากเนี่ยมันต้องอยากแค่ไหนแล้วมันต้องอาศัยอะไรให้ความอยากนั้นมันกลายเป็นความฝันที่กลายมาเป็นความจริงได้วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับว่า ความอยากเนี่ยมันต้องอยากแค่ไหนที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้พอพูดถึงเรื่องนี้ผมก็นึกถึงตอนที่ผมเรียนการแสดงครับ คือผมเรียนเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับละครเวทีแล้วก็บางครั้งก็เป็นครูสอนการแสดงใช่ไหมครับในคลาสการแสดงเนี่ยมันจะมีเวิร์กช็อปอยู่เวิร์กช็อปหนึ่งที่เรียกว่าเวิร์กช็อป โต๊ะยักษ์ครับ มันจะเป็นเวิร์กช็อปแรกๆที่ใครหลายๆคนพอเริ่มเรียนการแสดงเนี่ยต้องเจอ วันนั้นพอผม เตรียมตัวร่างกายเสร็จใช่ไหมครับกำลังจะเริ่มคลาสเรียนการแสดงครูก็เอาโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ยมาตั้งกลางห้องเป็นโต๊ะตัวใหญ่ๆแล้วครูก็บอกว่า ให้เริ่มต้นวันนี้ด้วยการที่กระโดดข้ามโต๊ะตัวนี้ให้ได้โอ้โหคราวนี้ก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับครูก็ถามว่าคิดว่ามีใครกล้าที่จะกระโดดข้ามโต๊ะตัวนี้บ้าง เอาล่ะครับ เพื่อนๆก็บางคนก็บอกว่ากล้านะครับบางคนก็บอกว่าไม่กล้า ทีนี้พอถึงคราวเราที่จะต้องไปกระโดดข้ามเนี่ยเราก็คิดในใจเลยนะครับว่า เอ๊ะถ้ากระโดดข้ามโต๊ะตัวนี้เนี่ยมันต้องออกแรงแค่ไหนนะหรือว่าถ้าหากว่าเราจะวิ่งเต็มที่เลยแล้วกระโดดข้ามโต๊ะแต่ถ้าตอนที่กระโดดอยู่กลางอากาศแล้วขาไปเกี่ยวกับโต๊ะเนี่ย เราจะล้มลงไปหน้ากระแทกมันจะเจ็บตัวไหมนะแล้วพอเจ็บแล้วมันจะทั้งอายเพื่อนแล้วก็ต่อไปจะกล้ากระโดดข้ามมันไหมนะโหระหว่างที่คิดอยู่ตอนนั้นนะครับ ครูก็ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยทำได้เลยไม่ต้องคิดแล้ว โหเท่านั้นแหละครับก็วิ่งเต็มที่แล้วก็กระโดดข้ามสุดท้ายมันก็ข้ามโต๊ะตัวนั้นได้จริงๆครับพอข้ามได้มันก็ happy ใช่ไหมครับแล้วเพื่อนๆทีละคนก็ค่อยๆกระโดดข้ามโต๊ะตัวนั้นกันไปทีละคนสุดท้ายก็สามารถที่จะกระโดดข้ามได้ทั้งห้องครับพอเรากระโดดข้ามโต๊ะตัวนี้ได้เนี่ยครูสอนการแสดงของผมเขาก็ชวนคุยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความอยากล้วนๆเลยใช่ไหมครับเริ่มต้นเราอยากที่จะเรียนการแสดงเราก็เลยมาที่คลาสมาที่ห้องห้องนี้ แล้วทีนี้พอความอยาก หรือ passion เนี่ย มันไม่สามารถที่ทำให้ความฝันเป็นจริงได้ครับ Passion หรือความอยากเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความกล้าด้วยครับ ความกล้าเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะข้ามพ้นอุปสรรคที่เราเจอได้ เหมือนกับโต๊ะตัวนี้ที่ตั้งอยู่กลางห้องใช่ไหมครับ มันเป็นอุปสรรคเล็กๆ อุปสรรคหนึ่งที่เราต้องเจอในการที่เราจะค้นหาสิ่งที่เราอยากจะทำให้ความฝันของเราเป็นจริง ผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับความอยากทั้งหลายในชีวิตของเราใช่ไหมครับ พอเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง เช่นเราอยากจะทำธุรกิจ เราอยากจะสร้างผลงานของเรา แต่เราก็จะพบว่ามันมีอุปสรรคก้อนที่หนึ่งที่เราต้องเจออยู่ ถ้าเราไม่ข้ามอุปสรรคก้อนแรก ก็ไม่มีวันที่เราจะไปสู่ความสำเร็จของเราได้ จริงไหมครับ เพราะงั้นวันนี้ Mellow Art and Culture เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องของความกล้าครับ ทำยังไงให้เรามีความกล้า หรือความกล้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่จุดไหน มันมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบของความกล้า และอะไรที่จะทำให้คุณกล้ามากขึ้น เอาล่ะครับ วันนี้จะสรุปมาเป็นข้อๆ อย่างง่ายๆในการเริ่มต้นที่จะมีความกล้าในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง วันนี้เราพูดคุยกันถึงในเรื่องของความกล้านะครับ ความกล้าในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มันดีขึ้น ความกล้าในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะครับ คุณผู้ฟัง ถ้าหากว่าจะพูดให้มันง่ายขึ้นเกี่ยวกับความกล้า ก็น่าจะเริ่มต้นที่เรื่องของการมีความมั่นใจ การมีความมั่นใจพอที่จะทำให้เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมจะแบ่งเป็นข้อๆแล้วกันว่า วิธีที่ทำให้เรามีความกล้ามีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้เราระมัดระวังความคิดที่เราบอกกับตัวเองครับ ลองดูนะครับ ความคิดแรกบอกว่า อืม ถ้าทำสิ่งสิ่งนี้เนี่ย โอ้โห มันยากเหลือเกิน ไม่มีทางทำสำเร็จหรอก มันยากมากๆ <laughs> ยังไงก็ล้มเหลวแน่ๆ แต่อีกความคิดหนึ่งบอกกับเรานะครับว่าเป็นไงเป็นกัน ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องทำให้สำเร็จ เพราะว่าเราเนี่ยทำมาตั้งเยอะแล้ว เราฝึกฝนมาตั้งเยอะแล้ว เราต้องทำมันสำเร็จแน่นอนเลย ความคิดแบบแรกกับแบบที่สองเนี่ยต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ แต่ความคิดที่ประสบความสำเร็จได้น่าจะเป็นความคิดที่สองมากกว่า เพราะว่าความคิดที่สองเนี่ยเป็นความคิดแบบ positive ครับ การที่เรามีมุมมองแบบ positive thinking เนี่ยทำให้เราหยุดมองโลกในแง่ร้ายครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองด้วย ยิ่งเรามีกำลังใจมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น แล้วก็กล้าทำสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยให้มันสำเร็จให้ได้ครับคุณผู้ฟัง ข้อต่อมาครับ เขาบอกว่าให้เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อันนี้จริงมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามัวแต่สนใจคนอื่นว่า อืม คนอื่นเนี่ย โอ้โห เขาเริ่มต้นมาตั้งนานแล้ว เราจะตามทันไหมนะ หุ้ย ทำไมต้นทุนของเขาเยอะกว่าเรา แล้วเราจะทำสำเร็จไหมในเวลาที่มี ถ้าเรามัวแต่มองว่าคนอื่นมีอะไร แต่ไม่ได้มองหรือไม่ได้สำรวจเลยว่าตัวเราเนี่ยมีอะไร เราก็จะตามคนอื่นไม่ทันจริงๆครับ เขาบอกว่าให้เราหยุดสนใจคนอื่นก่อน แล้วก็หันกลับมาสนใจตัวเราเอง แล้วก็สนใจเป้าหมายของเราดีกว่านะครับ พอเราเข้าใจตัวเอง ใส่ใจตัวเราเอง เราก็จะมั่นใจมากขึ้นครับ แล้วก็สามารถที่จะกล้าที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยให้มันสำเร็จได้ ข้อต่อมาเลยเขาบอกว่าให้เราลองออกไปนอก comfort zone ของเราบ้างครับ หลายๆคนจะมี comfort zone หรือพื้นที่ที่เราไว้วางใจอยู่นะครับ ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้มันทำได้ดีแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะไม่กล้าทำสิ่งสิ่งอื่นที่เราไม่เคยทำ เพราะเรากลัวที่จะผิด กลัวที่จะพลาด แล้วเราก็จะไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ไปทดลองใช้ทักษะอื่นๆสักทีนะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จให้เรามีความมั่นใจ ให้เรามีความกล้าที่จะออกไปนอก comfort zone ออกไปนอกโซนปลอดภัยของเราบ้าง ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด เช่น เราไม่กล้าที่จะ present งาน เราไม่กล้าที่จะสร้างผลงานของเราเอง ก็ลองดูครับ ค่อยๆทำสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆออกไปนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ใน comfort zone แล้วก็ออกไปใหม่ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้ทักษะใหม่ๆในการให้เราฝึกฝนทำสิ่งที่เราไม่ถนัดมากขึ้น พอเรามีความกล้าในการที่จะออกไปนอก comfort zone มากขึ้นแล้ว สุดท้ายเราก็จะกล้าทำในสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จได้ครับ ข้อต่อมานะครับ เขาบอกว่าให้เราออกกำลังกายครับ จริงอยู่นะครับว่าความกล้าเนี่ยมันอยู่ที่ใจใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ความรู้สึก อยู่ที่จิตวิญญาณอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำพูดที่บอกว่าจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยมันอยู่ในร่างกายที่เข้มแข็งเช่นกันนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงทีเดียวนะครับ เพราะถ้าหากว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีความมั่นใจและเรามีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรงมากพอ จิตใจของเราเนี่ยก็จะเข้มแข็งไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะหมั่นออกกำลังกายในทุกๆสัปดาห์นะครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยผมให้เป็นพิเศษเลยนั่นก็คือ ถ้าอยากมีความกล้ามากขึ้น ให้เรามองว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของความสำเร็จของเราเนี่ยคืออะไร แล้วเราอยากได้มันแค่ไหนครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากมีชีวิตที่ดี เพราะว่าเมื่อมีชีวิตที่ดีแล้ว คุณภาพชีวิตของเราเป็นยังไง เราจะได้รับอะไรบ้าง นั่นก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมากระตุ้นครับ ให้เราพร้อมที่จะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ กล้าที่จะกระโจน เพราะเราอยากไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมครับ นั่นก็จะทำให้เราพบกับความสำเร็จได้ เพราะว่าเรามองเห็นเป้าหมายของเรานั่นเอง และนี่ก็คือ ห้า ข้อที่เรามาฝากกันให้คุณมีความมั่นใจที่จะเพิ่มความกล้าของคุณ ให้คุณไปสู่จุดหมายของคุณได้ครับ แหม ถ้าใครชอบข้อไหนหรือเห็นด้วยกับข้อไหน หรือคิดเห็นแตกต่างยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่เพจ Mellow เก้าเจ็ดห้า ได้นะครับ สัปดาห์นี้เอาใจสายละครเวที ใครที่ชื่นชอบ การแสดงแนวละครเวทีจะเป็นโรงเล็กโรงใหญ่นะครับ ต้องมาฟังทางนี้เลย ผมอยาก present ละครเรื่องนี้มากกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าละครเวทีซ้อม หก ปียังไม่ได้เล่นนะครับ เวอร์ชัน restage ด้วย เรื่องราวนะครับ ย่อๆของเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวหลังเหตุการณ์รัฐประหารของประเทศกำลังพัฒนาที่ห่างไกลแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีกลุ่มนักแสดงเขาหนีลงไปอยู่ใต้ดิน เพื่อซุ่มซ้อมละครเวทีที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เป็นเวลา หก ปีด้วยกัน ด้วยความปรารถนาเดียวก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเขาดัดแปลงจากบทละครเวทีของชิลีนะครับ เรื่อง Trying to Create a Play That Will Change the World ที่กำกับโดยเซบาสเตียน เซบายโยสนะครับ เป็นผู้กำกับชาวชิลี ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน restage แล้วนะครับ แล้วก็จะจัดแสดงที่ห้องประชุมอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา ถนนราชดำเนินกรุงเทพนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน แล้วก็ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งทุกรอบเนี่ยมีการบรรยายซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษในทุกๆรอบเลย ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถติดตามได้ที่ทางเพจของ Crystal Theater นะครับ ต้องรีบกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจำกัดที่นั่งเพียงแค่ เจ็ดสิบ ที่นั่งต่อรอบนั่นเอง นี่ก็เป็นกิจกรรมละครเวทีที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ Crystal Theater เลยนะครับผม วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของความกล้าครับคุณผู้ฟัง ความกล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากความกล้าที่จะ say yes เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างแล้ว มันยังมีความกล้าอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือความกล้าที่จะปฏิเสธครับ เวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่เราไม่โอเค หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เรามองว่ามันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ยุติธรรม ความกล้าแบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับถ้าหากว่าเรากล้าที่จะพูดความจริง กล้าที่จะไม่ยอมรับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเรามั่นใจพอที่จะพูดมันออกมา นั่นก็น่าจะทำให้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผลดีของมันเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงกับตัวเราเท่านั้น แต่เมื่อเรากล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นแล้ว สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อคนรอบข้างของเราด้วย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่จะกล้าในวันนี้นะครับ ออกมาทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง แล้วก็พูดในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้ดีขึ้นนะครับ อาจจะใช้วิธี ห้า วิธีที่บอกมาก็ได้ เพื่อที่จะเริ่มต้นฝึกฝนตัวเองให้มีความมั่นใจให้มีความกล้ามากขึ้น รับรองครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับลำดับไปแน่นอนนี่ก็เป็นข้อความดีๆที่เอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลัง ก็สามารถติดตามได้ที่ Castbox Spotify หรือทาง YouTube Channel ช่อง Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต หรือทางคลื่น Mellow เก้าเจ็ดห้า แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับผมตากวสุวริยางกูลได้ใหม่ในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับ ที่ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.